ตัวนี้ จะเป็นเครื่องนวดแป้งมีเกียร์นะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็สามารถใช้ตัวนี้เปลี่ยนได้ นะครับ
เกียร์
อ่า
เร็ว
อ่า มีเกียร์เร็วเกียร์ช้า
เกียร์ช้า
มีกี่จังหวะนะ
มีอยู่ สามจังหวะ
สามจังหวะนะครับ มอเตอร์ก็สองแรงนะครับ
ขึ้นแรงสองแรง
สองแรงเออ
เกียร์ไว
อ่าเกียร์ไว
เกียร์กลับ
ช้าลง
ตัวนี้กลับด้าน
อ่ามีเกียร์กลับด้าน
ตัวนี้จะหมุนกลับ ครับ
อ่า
อ่าตัวนี้ก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่ง
อ่าหมุนไวอ่า
ไวแล้วก็จะกลับ
โอเค
หมุนซ้ายหมุนขวาได้ตัวนี้จะปรับได้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้
แต่ถ้าจะใส่เกียร์ถอยอย่างนี้ต้องดับไฟก่อนเหมือนเกียร์รถ
เออ
พอดับ
โอเคโอเค
พอดับถอดปลั๊กปึ๊บเราถึงใส่เกียร์ถอยได้
อ่า
เออ